วที่ชอบแอบขโมยฝึกวรยุทธ์คนนั้น <laughs> มิน่าล่ะ เจ้าไม่เพียงฝึกวิชาของเขา แถมยังเอานิสัยโหดเหี้ยมอำมหิตของเขามาด้วย เฮ้ย เป็นศิษย์พี่น้องของคนชื่อว่าคงเสียงคนนั้นเหรอสิ
สมกับเป็นนักพรตเตียจริงๆ ใช่แล้ว เขาเป็นศิษย์น้องของข้า นักพรตเตีย รสชาติฝ่ามือวชิระของสำนักเทวะเรา รสชาติไม่เลวสินะ <laughs> พวกเจ้าศิษย์อาจารย์สามคนต่างตกอยู่ในมือของพวกเราพี่น้อง วิชาของบูตึงเนี่ย มันก็เท่านี้เองล่ะ
วิชาของบูตึงเป็นเช่นไร เจ้าต้องลองดู ถึงจะได้รู้เอง
อาจารย์ปู่ คนต่ำช้าเช่นนี้คู่ควรมาลองกับท่านได้ยังไงกัน
อืม
ให้หลานแสดงวรยุทธ์บูตึงให้พวกเขาชมก็เพียงพอแล้ว
อืม ประสบท่านนี้เป็นยอดฝีมือของเส้าหลินซีอีเชี่ยวชาญการใช้พลังเทวสยบมารของสำนักเส้าหลินแค่เพลงเดียวเจ้าอาจจะถูกเขาฟาดจนกระดูกแหลกละเอียดเชียวนะ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น อ๋อ
อาจารย์ปู่ ถ้าสอนวิชาไทเก๊กให้กับหลานหลานไม่เคยทดลองใช้มาก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ และเมื่อประสบท่านนี้เป็นยอดฝีมือจากภายนอก ก็ลองให้ศิษย์เนี่ยได้ใช้ความอ่อนสยบความแข็งดู ก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ในเมื่อ เจ้าอยากเรียนรู้สุดยอด เคล็ดวิชาจากภายนอก ก็ได้
อืม อาจารย์ปู่ ท่านมีบุญคุณกับหลานดังขุนเขา ถึงหลานต้องกระดูกแหลกก็ไม่เพียงพอตอบแทนบุญคุณอาจารย์ปู่ กับอาจารย์ลุงอาจารย์อาทุกท่าน พวกเราบูตึงถึงแม้ไม่กล้าบอกว่าไร้คู่ต่อสู้ในใต้หล้าแต่ก็ไม่มีทางแพ้กับพวกเส้าหลินแห่งซีอี อาจารย์ปู่ ท่านวางใจได้ เพลงบัตรไทเก๊กชุดนี้ ผู้น้อยเพิ่งได้เรียนรู้ ภายในสามสิบกระบวนท่าหรือว่าไม่อาจโค่นล้มท่านได้นั่นแปลว่าข้าฝึกฝนมาไม่ดี ไม่ใช่ว่าเพลงบัตรใช้ไม่ได้ ในจุดนี้ท่านจะต้องเข้าใจ
<laughs> พี่ใหญ่พี่รอง ในโลกนี้ยังมีคนอวดดีเช่นนี้อยู่อีกเหรอ <laughs> นี่เจ้าเด็กน้อย
อืม
รีบแสดงฝีมือออกมาเลยจัดการเจ้าเสร็จแล้วข้าจะได้ประลองกับอาจารย์ปู่ของเจ้าสักทีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย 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 เจ้าหนู เจ้าใช้วิชามารอะไรกัน
อืมเจ้าเจ้าหนู มานี่สิ
ครับอาจารย์ปู่
อืม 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 ใช้สมาธิไม่ใช้กำลัง ไทเก๊กเคลื่อนย้ายอย่าให้ขาดตอน เมื่อได้โอกาสต้องจัดการทันทีแต่ละจังหวะแต่ละท่าเคลื่อนไหว ให้มันเป็น ไปตามจังหวะเหมือนดังกับสายน้ำไหลลื่นไม่ยอมหยุด
เจ้าเด็กน้อย มาฝึกเอาตอนเนี้ย มันไม่สายเกินไปหน่อยงั้นเหรอ
อืม
ไม่สายหรอก ล้มท่านได้พอดีเลย
นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้โห ท่านประมุขร้ายกาจจริงๆอุ้ย
เตี้ย บอกกี้ เตี้ย
อยากกินอะไรบอกนะจะได้ใส่บาตรทำบุญไปให้
บอกกี้
ประมุขเตีย ทำไมท่านถึงไม่เอาไหนแบบนี้ล่ะปลอมตัวเป็นนักพรตน้อย เรียกอาจารย์ปู่ยังไม่กระดากปาก ไม่รู้สึกละอายใจบ้างเหรอ
อืมอืมอืม เออเออเออ
พ่อข้าเตียช่วยสัวเป็นศิษย์คนที่ห้าของอาจารย์ปู่ ข้าไม่เรียกอาจารย์ปู่จะให้เรียกว่ายังไง
หา บอกกี้นี่ เจ้า อ่า
หลานเตียวบอกกี้ คำนับท่านอาจารย์ปู่ ท่านลุงสาม
บอกกี้
บอกกี้
อาจารย์ปู่ หลานคิดถึงท่านมาก
อาจารย์ปู่ก็คิดถึงเจ้า
พวกข้าน้อย
คำนับท่านประมุข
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 ไม่ตายก็ดีแล้ว
วันนี้ขอเพียงหลานอยู่ จะไม่มีใครรบกวนบูตึงได้
ดี
อาเออ มัวรออะไรยังไม่รีบจัดการอีก
นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่ทันคาดเป้าจู่โจมกลางคัน
น้องหก ท่านอาหกเขาคือโจรชั่วที่ทำให้ท่านบาดเจ็บสาหัสข้าจะแก้แค้นให้ท่านเอง ดี ดี แม่นางเจ๋อ ขอรับใช้สองคนของเจ้าถูกฆ่าหักกระดูก ยังไม่ได้บอกขี้ผึ้งหยกดำต่อกระดูกมารักษาพวกเขาอีกอย่างนั้นเหรอ
ที่แท้ที่เจ้าลงมือหนักแบบเนี้ย เพราะอยากได้ยาต่อกระดูกจากข้างั้นสิ
พวกเขามีขี้ผึ้งหยกดำต่อกระดูกจริงๆเหรอ
ขี้ผึ้งหยกดำต่อกระดูก
ขอเพียงเจ้ายอมมอบขี้ผึ้งหยกดำต่อกระดูกรักษาการบาดเจ็บของท่านลุงสามกับท่านอาหกข้าข้าจะไม่ถือสาเรื่องในอดีตอีก
เรื่องในอดีตเหรอเจ้าพูดง่ายจังเลยนะต่อให้สับเจ้าเป็นหมื่นชิ้นก็ไม่อาจหายแค้น วันที่ติดในหมู่บ้านหลิวเขียว เจ้าเสียมารยาทกับข้านะ
วันนั้นเหตุการณ์บังคับเขาถึง เขา เขาไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินเจ้าหรอกนะ นี่ตกลงว่าจะจะให้ขี้ผึ้งหยดน้ำต่อกระดูกหรือไม่อะ
เจ้าอยากได้ยามันก็ไม่ยาก แต่ต้องทำตามคำสั่งข้าสามเรื่อง แล้วข้าจะยอมมอบให้
สามเรื่องไหนอะ
ตอนนี้ข้ายังคิดไม่ออก เมื่อไหร่ที่ข้าคิดได้แล้ว ข้าบอกเรื่องหนึ่งเจ้าก็ต้องทำเรื่องหนึ่ง
ได้ยังไงกันเนอะหากเจ้าให้ข้าฆ่าตัวตายให้ข้าเป็นหมูเป็นหมาต้องทำตามเจ้าด้วยงั้นเหรอ
วางใจได้ ข้าไม่ให้เจ้าฆ่าตัวตายแน่ และไม่ให้เจ้าเป็นหมูเป็นหมาด้วย ถึงแม้เจ้าจะยอมทำ เกรงว่าคงทำไม่ได้หรอก
ได้งั้นจะบอกมาก่อน ขอเพียงไม่ผิดต่อคุณธรรม ถ้าข้าทำได้ ข้าจะรับปากเจ้า
ฮะ อาต้า
ครับ
ใช้กระบี่อิงฟ้า ตัดแขนของเจ้าหมอนี่ให้ข้า
โบกี้ เจ้ามานี่ เพลงหมัดไทเก๊กที่ข้าคิดขึ้นมาเจ้าก็ฝึกได้แล้วยังมีเพลงกระบี่อีกชุด จะถ่ายทอดให้เจ้าในตอนนี้เลย จะได้ใช้ประลองกับประสบท่านนี้ได้นะ
ได้ครับอาจารย์ปู่ ผู้อาวุโสท่านนี้ข้าน้อยไม่ชำนาญเพลงกระบี่จะไม่ต้องให้อาจารย์ปู่ชี้แนะสักครู่หนึ่งนะ
สองช่วยยามพอไหม
ข้าสอนตรงนี้แหละ บอกกี้ก็ฝึกตรงนี้เลยฝึกแล้วใช้เลยทันการอย่างมาก ไม่ต้องถึงครึ่งชั่วยามเพลงกระบี่ไทเก๊กชุดนี้ก็สอนเสร็จแล้วเพลงกระบี่ไทเก๊กชุดนี้ข้าเพิ่งคิดค้นก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือไม่ท่านเป็นยอดฝีมือเพลงกระบี่จะได้ให้ท่านช่วยดูด้วยชี้แนะในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์และเป็นจุดอ่อน
อาต้าท่านนี้น่าจะเป็นเทพกระบี่แปดกรผู้อาวุโสแห่งพรรคกระยาจกสินะเจ้าแต่งตัวแบบนี้แทบจำไม่ได้เลยแต่เจ้าจำข้าได้ไหม บาดเจ็บหายแล้วเหรอ ทำไมตอนนี้ไปสวามิภักดิ์ราชสำนักแล้วล่ะ
ฟังตรงไป เฮ้ย เจ้าตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังมีชีวิตอยู่อีกอ่ะ
ข้ารอดตายกลับมาได้ ไม่ใช่ผู้อาวุโสของพรรคกระยาจกอีกแล้ว เรื่องราวในอดีตยังจะพูดถึงอีกทำไม
เทพกระบี่แปดกร หากว่าเพลงกระบี่ชุดนี้ของข้าได้รับการชี้แนะจากเทพกระบี่แปดกรงั้นก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แม่งวยเอากระบี่ไม้มา
ครับ
บอกกี้เจ้าดูให้ดีนะ
ครับ
อืม นี่ ทำไมถึงได้อ่อนช้อยแบบเนี้ยไม่มีเรี่ยวแรงเลยสักนิดจะไปสู้กับเขาไหวเหรอ
ข้าเดาว่าท่านนักพรตเตียตั้งใจแสดงท่วงท่าให้ช้าลงเพื่อให้ประมุขจำได้แม่นยำมากขึ้นไงเรา
อ๋อ อ๋อเหรอ
อืม
บอกกี้ เห็นชัดเจนไหมลูก
เออ เอออาจารย์ปู่ข้าเห็นชัดเจนแล้วก็ได้
อืม
อืม
เห็นแล้วจำได้ไหม
อืมตอนนี้ลืมไปบางส่วนแล้ว
ฮะ
เอา
งั้นก็เท่ากับยังไม่ฝึกอะดิ
<laughs> เฮ้ยต้องลำบากเจ้าแล้ว งั้นเจ้าลองดูหน่อยละกัน
โอ้ครับ
อืม
อืม อืม
ตอนนี้เป็นยังไง
อาจารย์ปู่
อืม
ตอนนี้ข้าลืมไปเกือบครึ่งแล้วอ่ะ
หมดกันหมดกันหมดกัน
โอ้โห ถึงว่า
เพิ่งจะฝึกก็ลืมไปเกือบครึ่งโอ้ยนี่คือนักพรตเตีย
อืม
เพลงกระบี่ของท่านคงจะล้ำลึกมากเกินไปคนธรรมดาเห็นครั้งเดียวก็เลยไม่เข้าใจ งั้นท่านนักพรตช่วยแสดงอีกครั้งให้ท่านประมุขดูจะได้ป่ะ
ได้สิ งั้นก็จะแสดงให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ เหรอ
อืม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 
แล้วทำไมครั้งนี้มันไม่เหมือนกับครั้งเมื่อกี้ล่ะ
อ่าบอกกี้คราวนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
อาจารย์ปู่ครับยังมีสามกระบวนท่าที่ข้าจำไม่ได้เหรอ
หนักกว่าเดิมอีก
งั้นเจ้าลองนึกใหม่อีกรอบนะ
อืมอย่างนี้ อืม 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 อย่างนี้เหรอ
อ่า
โทษอาจารย์ปู่ข้าลืมไปหมดแล้ว
กันแล้ว
ลืมหมดแล้ว
ลืมจนเกลี้ยงสมองไม่เหลือเลย
อืม
เฮ้ยจะไหวอะ
เฮ้ยเออไม่เลวไม่เลวลืมได้เร็วมากงั้นตอนนี้ก็ให้เทพกระบี่แปดก่อนชี้แนะก่อนแล้วกันนะ
อาจารย์ปู่เขา
อืม อืม
ผู้โสฟังเชิญได้
เยี่ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออ
เยี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
อืม
ตัว ตัว เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ฮะโห
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
นายท่าน ข้าน้อยไร้ความสามารถยินดีรับโทษ
วันนี้เห็นแก่หน้าของประมุขเตียแห่งเม้งกา ยอมไว้ชีวิตบูตึงสักครั้ง พวกเราไป
รอเดี๋ยว วันนี้หากไม่ยอมมอบขี้ผึ้งหยกดำออกมาอย่าหวังไปจากเขาบูตึงได้
เฮ้ยอืม อ่าโอ้ย โอ้ย
ท่านประมุข
ท่านประมุขไม่เป็นไรนะ
ท่านประมุข
ยอดฝีมือของเม้งกา มีความสามารถแค่นี้เองเหรอ
พวกเราไป
เฮ้ย เฮ้ย พิษไอเย็นในอดีตที่ไม่อาจกำจัดออกมาได้ตอนนี้กำจัดได้จนหมดสิ้นไม่เหลือ ดูเหมือนบอกกี้ฝึกวิชาคัมภีร์เก่าเอียงสำเร็จแล้ว